แก้ว โอ้ใส่งามๆเลยครับ พูด เต็มมือดีฮะ แก้วพี่น้อง สุดยอดครับผมเบิ้งเบิ้งเบิ้งน้องเบิ้ง นี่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  นี่ นี่ พูดอะหมูวิลเลจเลยพี่น้องเวทอะ โอ้ ไปอย่างน้อ อ๋อใหญ่อีหลีเนาะ3 นิ้ว3 นิ้วเลยตัวนึงตัวนี้ใหญ่คักนี่ นี่พี่น้องอ๋อโอ้ดครับ2 ตัว 3 ตัวมีตัวนี้3 นิ้ว4 นิ้วเลย ปลาด่วนครับกวนแน่แถว โอเคครับผมไฟมาฝากพี่น้องครับถ่ายคลิปครับ ไปเฮากลับบ้านบัดนี้ สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านครับสวัสดีพี่น้องทุกคนครับ วันนี้ครับมาพอครับผมตอนเช้าๆครับพี่น้องบรรจงFamily ครับผมจับมาพอกันอีกคือเก่าครับพี่น้องห่างหายกันไปโดนเนาะ วันนี้พามายามเบ็ดเฮียเขียดครับพี่น้องใส่ไว้เมื่อคืนนี้20กว่าหลังครับ ใส่ไปฝนตกไปครับพี่น้อง ไปลุ้นน้ำกันเลยครับวันนี้ ตื่นสวยครับพี่น้องขอโทษขออภัย <laughs> ตื่นสวยครับพี่น้องมื้อนี้ ไปลุ้นน้ำกันเลยครับ20กว่าหลังนี่แหละพี่น้อง ใส่เฮียเขียดไว้ครับ หลังแรกกับว่าถือครับพี่น้อง ผมใส่ไว้ตั้งเมื่อคืนนี่ครับพี่น้อง ใส่ไว้20หลังครับ ตื่นสวยเสลียวพี่น้อง เสด็จตื่นมาตะเวนขึ้นเบิดเหรอ นี่ก็บ่ถือครับ เขียดยังอยู่คือเก่าอยู่ เขียดตายตอนนี้ อากาศยามเช้าดีดีครับพี่น้อง ใส่ไหมน้ำคลองนี่แหละครับ พูดครับปลาอ้อยไอ้ปลากล้วย ขังยุค่าครับ ปลากล้วยขังยุค่าทั้งนั้น ไปลุ้นน้ำกันครับ บ่ถืกครับพี่น้อง ฝนตกแล้วมั้งพี่น้องเมื่อคืน ฝนตกแฮงเลยครับ ปลากินเบ็ดบู๊ล่ะพี่น้องฝนตก <coughs> โอ้ยมีแต่เฮียหล่อนครับพี่น้อง มีแต่เฮียหล่อนเฮียหล่อนแท้ น้ำหลวดมาโดนเหรอพี่น้อง มาใส่ได้ที่แหลกๆครับถือดีดีครับ เนี่ยหอยกินอยู่ด้วยครับพี่น้อง นั่นครับ ทางนี้ก็หอยกินอยู่นี่ มันหลุดแล้ว ตื่นสวยโพดพี่น้อง หอยของหญ้าหลุด หลังนี้ อุ้ยหลังนี้ถือครับพี่น้อง หลังนี้ถือครับหลังนี้ถือ อะไรน้อปลายังน้อโอ้ยปลาคอพี่น้อง โอ้ยตายแล้วพี่น้อง โอ้ยตัวใหญ่เลยครับ โอ้ยตัวงามๆเลยครับ ของหญ้า โอ้ พี่น้องเบื้องหลังนี้ครับ โอ้ยหมูเลียดเลยพี่น้องเฮ้ย พวกเราครับ พวกเรา หมูเลียดเลย ยังบ่เนี่ย โอ้ยพี่น้องพี่น้องเห็นอยู่ลึกๆพี่น้องโอ้ยตายแล้ววะพี่น้อง โอ้ยตายจำพี่น้องพูดอ่ะ ว้ายพูดอ่ะโอ้ยเสียดายแต่พี่น้องตายซ้ำ มันของหยาวะนี่ ไม้ดินจนมุนนี่ปุ้ยพี่น้อง ตายซ้ำโอ้ยเสียดายแต่พี่น้อง เบิ่งใส่มันครับ เต็มกำมือเลยพี่น้อง พูดอ่ะครับ โอ้เสียดายแต่พี่น้องตาย ใส่งามเลยครับนี่ โอเคพี่น้องแต้มแรกครับ สวยๆเลยครับ เก็บก่อนพี่น้อง มาแล้วแต้มแรกพี่น้องอุ้ยปลาหมุนเบิดครับ อะไร อู้หลังนี้ก็อู้หลังนี้ก็ของครับ ยังนี่ โอ้ยยังนี่ อึ๊บ โอ้ยหลุดซ้ำพี่น้องมึง โอ้ย คงโหน่งอยู่หลุดซ้ำ ทั้งใส่ทั้งฝนตกครับพี่น้องเมื่อคืน ฝนตกลิ้น ฟังผีบ้างมีสองหลัง ผมว่าอยากบูไปทั้งฝุ่นครับมันหกแห้งมันเลยพอไปเมื่อคืน โอ้ยหลังนี้ครับเขียดมันอยู่ทั้งฝ่ามันครับ โอ้ย พูดอะครับหอยเชอรี่ เฮ้ยแพ้ครับพี่น้องเลย เต็มต้นท่าเกษตรอยู่ จะได้เพิ่มบ่เนาะพี่น้อง ใส่แค่20หลังเด้อครับ22หลังครับ โอ้ยหลังนี้ก็ห้อยถือครับ อยู่บ่นี่ โอ้ยบ่อยู่ดอกพี่น้อง หลุดซ้ำ นี่ใส่โล่งๆครับ เป็นปลาเขาปลา หนองครับ ใส่โล่งโพด นี่คือบ่ถือครับ โอ้ย เสียงปลาบ่อนดีดีเด้อ อยู่เว้น2 ทุ่มเสร็จแล้วครับเมื่อคืนนี้ เลิก2 ทุ่มมากับฟ้าวมาไต่เขียด ไต่ได้22ตัวครับพี่น้อง เอ้าหลังนี้จมครับพี่น้อง โอ้มึงหยาครับ มึงครับ เฮีย มึงหยา โอ้ยแต่เสียดายแต่พี่น้องหลุดจ่อยเบิ่ง บุญอะหยา โอ้ย สี่แหละพี่น้องใส่เบ็ดไว้บ่ยามครับ หลุดแล้วก็เสียดาย หลังนี้พวกกินครับพี่น้อง เขียดอยู่คือเก่า อะไรอีกจะแต้มบ่เนาะ หลังนี้ก็บ่ถือครับ เหลือ3-4หลังก็เบิดแล้วล่ะพี่น้อง ไม่หลังนี่พี่น้อง โอ้บังครับเบิ้ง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 น้องเบิ้ง นี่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  นี่ นี่ พูดอะหมูวิเล่เลยพี่น้องเวียดอะ โอ้ ปลาหยังเนาะ ดุนเบิ้งนะปลาหยังวะ โอ้ของใหม่ดีนะมันบหลุดว่ะ วันไปอีกเด้อเด้อ อย่าว่าหลุดอีกเด้อ โอ้บ่หลุดออกพี่น้อง โอ้ปลาคอพี่น้องปลาคอ เอาขึ้นมาทั้งไม้นี่แล้ว อึ๊บถอนเบ็ดก่อน <laughs> ดีมันบ่หลุดดอกพี่น้องเนาะ เวลา นี่พี่น้อง แก้ว โอ้ใส่งามๆเลยครับ พูด เต็มมือดีฮะ แก้วพี่น้อง สุดยอดครับผม สองแต้มแล้วโอ้ยเบิดเบ็ดสิเบิดละเหลืออยู่2-3หลังไว้พี่น้อง โอเคครับผมขออนุญาตเก็บด้วยพี่น้องเถอะ ไปกันต่อครับพี่น้องเหลือสองหลัง เดี๋ยวเห็นกับบ่ถือแล้วล่ะ <laughs> โอ้ยบ่กินเลยพี่น้อง เขียดยังคือเก่าอยู่ อันนี้เป็นปลาหกๆเลยครับปลาหลายๆครับ ไม่ถูกไม่ถูก นี่ก็บ่ถือครับพี่น้อง มีหอยกินอยู่ ตายจ่อยเขียด เรียบร้อย ใส่หน่อยๆหลังกับย้ำข้าวเดียวพี่น้อง บ่ได้ลุ้นกันโดนเลยลุ้นกันนิดเดียวเอง ได้สองแต้มครับพี่น้องมื้อนี้ ใส่งามๆอยู่ดอกครับได้ปนอยู่ครับ นี่ สองแต้มครับผม นี่พี่น้อง โอ้ตัวตรงอยู่เด้อพี่น้องงามอยู่ครับตัวนี้ เต็มมือดีครับพุ่น นี่ก็เต็มมือดีครับ เสียดายมันตายครับแล้วก็มันหลุดครับพี่น้องห้อยหลุดอยู่2-3หลังอยู่ครับ โอ้เสียดายเนาะพี่น้องเนาะ เสียงนกเสียงกาห้องละ อากาศดีดีครับพี่น้องยามเช้าโอ้ยเพิ่นมายามดังครับ อู้นครับ อยู่ไกลๆเพิ่นเห็นว่าพี่น้องเพิ่นลงยามดัง บักพริกเพิ่นครับพี่น้องอู้ยสะอ่อนบักพริกครับ บักพริกหน่อยครับอยู่บ้านนอกบ้านนาครับเบื่อแต่แน่กินเนาะพี่น้องเนาะ พูดอ่ะบักพริกอะครับพริกหน่อยครับ ยังงามเลยพี่น้อง พูดอ่ะ บักฮุงกะไรพี่น้องบักพริกกะไรโอ้ยสุดยอดครับความอุดมสมบูรณ์เนาะบ้านนอกพี่น้อง โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆเนาะครับเนาะสำหรับการติดตามรับชมครับผม บรรจง Family ครับ มื้อนี้ก็ขอโทษขออภัยพี่น้องกันแล้วกันครับบ่ได้ใส่หลายหลังครับใส่แค่20หลังนึง22หลังครับ เลิกงานดึกๆเสร็จแล้วพี่น้องกลับมาไต่เขียดแล้วก็ใส่ไว้เนาะพี่น้องเนาะ พอได้ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งพอได้ ปน ยามเช้าพอได้ลุ้นเนาะครับเนาะ โอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นำเด้อพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจให้บรรจง Family นำครับ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับผม มาเบิ่งเข้าเจ้ากลางด่างครับพี่น้อง เบิ่งลุงเหลี่ยมครับ กลางด่างยามเช้า ขาวอักลากเดียวนั่น <laughs> ตายเบิดแล้ววะนั่น ปลาคอน้อยวะถึงเนี่ย
อืม
โอ้ครับคุณขาวๆเตรียมด่างอยู่ครับเห็นว่าไกลๆครับเดี๋ยวไกลๆ นะครับวิธีคนบ้านนอกเฮาครับน้ำมากครับกลางด่างกินไป สุดยังเนี่ย
ชุดนี้แหละแต่ละนี่แหละ
พูด ถ้าเบิ่งน้ำเพิ่นก่อนครับ น้ำลดลงแล้วนี่
อืม
น้ำลดดิเนาะ
อืม
บ่ถือปลาเข็งน่ะปลาเข็งนี่ตัวใหญ่เด้
ว่าปลาเข็งคือบ่ถือกันดอก
ถือจนเน่าแล้วตัวนั้น
อืมแม่ง
ห่างจากเส้นเนี่ย
4 เซน โอ้ ถือจะป่าบ่เป็นยาที่แตก เอาหมด แม่นหยังอ่ะเอา แต่ละมัน โค้งไปใส่ละหลักมันอยู่ใส่ละ
มาอีกนี่อยู่ ดึกดึกดึกอยู่ข้างหลัง ปลาสลิดเน่าไว้เนาะ
อืม
มาถ้าถือกับเน่าโหลด
โอ้ย ปลาสลิดตัวนี้
เฮ็ดปลาแดก
กินมันเลย
เมื่อคืนก็ฝนตกพร้อมล่ะมันบ่ค่อยกินเหี้ย
อืม
มาช่วงฝนตกน่ะ
เตี้ย
ใส่แล้วกับฝนตกพอดี
โอ้มาเดือดโคตรเนาะ
เดือดโคตร
โอ้
เบิ่งดู
อืม
เนี่ยปิ้งอยู่ดอก ปลาถึกปลาดุกสิเนาะโอ้ยปลาเข็งตัวใหญ่ดีเนาะ
อืม เงาอ่ะ
มันเอาไปไหนดอก
โอ้
ถึกอยู่ถึกอยู่ปลาเข็งพูดอ่ะนี่ตัวใหญ่ไง ปิ้ง กับเจียวพอดีล่ะ โอ้ตัวใหญ่เว้ยปลาเข็ง
ถือเบ็ดสันดอกเนาะมันจังแสบ
เนาะ
โอ้ ถือกมองนี่เน่าว่าถือเบ็ด ให้
อุ้ยแม่ปลาเข็งครับพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง ปล่อยเบิ่งนะโรงแรม ปล่อยลงเบิ่ง โอ้ ได้ปิ่งอยู่ พูดอ่ะ หลายตัวมึงไปมึงตัวปลาเข็งครับพี่น้อง อ๋อใหญ่อีหลีเนาะ
อืม
3 นิ้ว3 นิ้วเลยตัวหนึ่งตัวนี้ใหญ่คักนี่
อืม
นี่พี่น้องอ๋อโอ้ดาครับ2 ตัว3 ตัวมีตัวนี้3 นิ้ว4 นิ้วเลย ปลาด่วนครับกวนแน่จ้ะ
อืม
โอเคครับผมไฟมาฝากพี่น้องครับถ่ายคลิปครับ ไปเฮากลับบ้านบัดนี้